สำหรับใครที่ใช้รถไฟฟ้าเขาเคยยกเลิกแพ็กเกจไปแล้วถูกไหมคะที่เป็นแบบซื้อแบบแพ็กเกจเดินทางอ่ะอันเนี้ยเขากลับมาแล้วนะคะวันนี้เริ่มซื้อได้แล้วนะคะโปรโมชั่นแพ็กเกจเที่ยวเดินทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรงมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสายอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยทำให้จากที่เคยแพงๆมันก็จะราคาต่อเที่ยวก็จะถูกลงมีทั้งแบบแพ็กเกจแบบรายสัปดาห์บุคคลทั่วไปเหลือกี่บาทแพ็กเกจแบบรายเดือนแต่มีข้อแม้เมื่อซื้อแล้วจะต้องใช้ตอนลงทะเบียนปุ๊บใช้ภายใน7วันและหลังจากนั้นใช้ตามแพ็กเกจเท่าไหร่ก็ว่ากันไป เฮ้ยมันกลับมาแล้วอ่ะมันคือการเรียกร้องที่สิ่งนี้มันต้องกลับมาตอนยกเลิกอ่ะเห็นใจมากเลยนะมันแพง
ครับผมส่วนเรื่องของนโยบายไอ้โครงการรถไฟฟ้าตลอดสาย20 บาทผมว่าก็รอไปแล้วกันผมเชื่อว่า
เนี่ยไปต่อนี่
ณตอนนี้เขาก็ผมคิดว่าไม่น่าจะได้ไปต่อในรัฐบาลนี้
แต่หมายถึงว่าเขามีการยกมือให้แบบว่าอ่ะในยกมือต่อไปว่านู่นนี่นั่นแต่ว่ายังพักก่อนเพราะว่าบอกว่ามันอาจจะทำให้
โดยปก
ต้องมีการแบกรับค่าใช้จ่ายถูกไหม
ซึ่งมันต้องแบกรับอยู่แล้วล่ะฮะก็เหมือนกับเราเรื่องของ30
อืม
บาทบัตรทองก็ต้องแบกรับไงแต่ก็มันอาจจะเป็นการแบกรับที่ควรจะต้องแบกรับเพราะว่าณตอนนี้ไม่มีใครปฏิเสธมั้งว่ามันแพงเกินกว่าที่มันจะ
อืม
make sense สำหรับค่าครองชีพของประชาชนคนที่จะมองว่านี่คือการขนส่งสาธารณะ
Green Morning Show.